วันนี้วันอะไรจ๊ะ
วันจันทร์ไม่เอา
เดี๋ยวไปที่มีแสงหน่อย
สาวโซเชียลแคม
หยุด ไม่มีแสง
ไม่มีแสง
อยู่ไทยจับมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว มานี่มา สวัสดีครับ อ่ะสว่างแล้ว
อียังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
วันนี้วันอะไรครับ
วันจันทร์อียัง
อ่านอ่านยังอ่านยัง
วัน
ไม่ได้กิน
อ่านยัง
ที่เท่าไหร่
ข้าว
อ่านยังอ่านยัง
เอ่ย
สาม
วันที่สามวันนี้วันอะไรนะ
จับมือทำไมยังไม่ยังไม่กินข้าวเลยพาไปกินพาไปกินข้าวก่อน
วันนี้วันอะไรนะ เฮ้ยหลบหลบหลบ
ไปกินข้าวก่อน
น้องเขาจะ เดินออกมานี่เร็ว นี่จับแม่งมาตรงนี้ อยู่นิ่งๆได้ปะเออ วันนี้วันอะไร
วันจันทร์
เป็นวัน
กูกระโดดออกไปนะเว้ย
ที่ เอาล่ะ มาพร้อมประสานเสียง สามสี่
หนอเขาขึ้นจะได้หนึ่ง
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ถ่ายคนร้องอะ
Happy birthday to you ขอให้เกณฑ์นะครับ มีความสุขนะครับ เป็นหญิงสาวผู้น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ก็เป็นเพื่อนที่ดีอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
เขิน
เออ ขอให้สวยวันสวยคืนเนาะ แม้ว่าจะอายุ ยี่สิบห้า แล้ว เป็นเจ้าเพศแล้ว แต่ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะจ๊ะอ่ะกล่าวหน่อย
ไม่ได้ยิบห้าเดี๋ยว
ขอให้เกมมีความสุขมากๆนะคะคิดถึงเกมที่สุดจุ๊บ
เป็นไงฮะ อ่ะก่อนหน่อยก่อนหน่อย อ่า
อียังไม่กินข้าวเลย
นี่อ่ะอีฟอีฟมาค่ะอีฟ
กินแมกนัม
ก็ขอให้ผู้หญิงคนนี้นะครับ แม้ว่าปีนี้อาจจะได้เจอกันเป็นปีสุดท้ายแล้วแต่ก็
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ
เราก็จะเจอกันบ่อยๆเนาะ
ยังอยู่
เพราะเราเป็นเด็กเมืองนนท์นะครับ ก็ขอให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา